ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ไฮชิมะก็เหมือนเดิมวันนี้พี่ไฮชิมะก็จะมาแต่งชุดราชาโปแบกทีมนะคนดูก็คือแบกทีมในแรงนั่นเองนะคนดูมาดูกันว่าชุดราชาโปของพี่ไฮชิมะจะแบกทีมได้ที่เท่าไหร่และจะได้ทั้งหมดกี่คิวนะคนดู โอเคเราก็ได้เป็น แบบนี้นะคนดูนะ ก็เอาพี่ไฮชิมะโดดอะ ไม่โดดตรงไอ้นี่แล้วกันดูทางรถไฟนะของมันเยอะดีนะทุกคนนะ แต่วันนี้ต้นใหญ่พี่ใช่ไหมก็จะโดดแบบทางรถไฟไม่ก็แบบว่าตรงแบบเดือนๆนะคนดูนะ มันของมันเยอะดีทุกคน แต่ว่าไม่น่ามีศัตรูมากับเราเลยแล้วเราก็น่าจะฟาร์มแบบอิ่มๆนะคนดูแบบสบายๆไป พี่ชิมาก็จะมาเล่นแบบสไตล์ไล่ล่านะคนดูนะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เราจะแบบสายไล่ล่าบวกกับการเดินเกมเลยนะคนดูนะ เอมโฟได้อยู่ เพื่อนได้สไน เอ๊ะมีตัวด้วยเหรอ แปลว่ามีนะคนดูด้านล่างปะ นี่ไง ดาวไปก่อนหนึ่งคน สองคนไป อุ้ยเจ็บอ่ะ อุ้ย หลบก่อนทุกคนมันได้นี่ทุกคน
Double kill.
ได้ไหมเพื่อนโอเค หมดปะหมดยังอ่ะ โอเคนะคุณดูนะได้มา2คิวโอเคเพื่อนยิงดาวแล้วทุกคน หมดตีไปนะได้มา2คิวคนดูตั้งแต่ต้นเกม ถือว่าดีไปทุกคน ปั๊มยาก่อน เจ็บคนดูโหเจอไอริสยิงจอดทะลุไอวอลมา โอเคได้มา2คิวอันนี้มีอะไรให้ผมไหม M4 เหมือนกัน โอเคทุกคนถือว่าเปิดมาได้สวยได้2คิวตั้งแต่ต้นเกมนะคนนะ ถือว่าเปิดมาประเดิมได้สวยด้วยนะครับทุกคนนะ เอ๊ะมีตัวหรือเปล่า เรายังขาดพวกกระเป๋า3ใช่ไหม ถ้าเจอโทก้อนจะดีใจมากเลยทุกคนว่าโทก้อนแผ่นนี้แรงอยู่เหมือนกันนะทุกคน ถ้าได้โทก้อนมานี่คือเบียชิมาบวกได้สบายเลยถ้าใครแบบ ไอ้นี่นะทุกคนนะ โอเคเล่นในเคคู่ไปที่ศูนย์ไปก่อนแล้วกันถ้าเจอพวกซองเนี่ยเดี๋ยวเล่นนะคนดู แต่ไม่ใช่ซองยาวแน่ๆล่ะ <laughs> ซองยาว skin ผมที่คือแบบไม่มี skin นะทุกคนก็อาจยิงช้าหน่อย พี่ชิมาไม่ชอบปืนยิงช้านะทุกคนนะ เล่นสายเดินเกมบวกกับสายบวกอย่างนี้เลยทุกคน เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆของเรา มีซองหรือเปล่า ไม่มี มีคิดกระบอกนึง โอเค เราฟาร์มตรงนี้พอแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเราขยับที่บ้าง เพื่อนเราไปไกลกันแล้ว โอ้ my god ไปซะเร็วเลยเพื่อนเอ๋ย โอ้ย เกาะของพี่อาชิมายังไงนี่อยู่เลยทุกคน โอเค ไป แล้วพี่อาชิมาเอาสายยิงแรงมาด้วยทุกคน ยิงแรงแน่ๆ บอกเลยตานี้ แรงเยอะ เอ้ย เจอคนว่ะคนดู เราค่อยๆดีกว่าทุกคนนะ นี่แลกของอยู่วันนี้ก็ เสร็จแล้วนะเนี่ย มันไม่ตาย ปืนดีดเกิน งั้นเข้าบ้านแทนแล้วกันคนดู ขึ้นเข้าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราโค้ชเพื่อนดีกว่า ดาวไป เออ
Triple kill.
เรียบร้อย 3 คิวคนดู มีปืนอะไรบ้างอะ โอ้ย ปืนเจาะไอวอล โอ้ย ซองว่ะทุกคน มา ลองซองรัวดูทุกคน เนี่ยทุกคน ไม่ถนัดแบบไอ้นี่เลย แบบสกบจากความร้อนไม่ถนัดเลยทุกคน อุ้ยโทก้อนทุกคน ผมเจอโทก้อนแล้ว โอเค ทำลายไอ้นี่ตัวเองก่อน มาทุกคน เดี๋ยวซื้อเปา3ก่อน ไม่มีเปา3ใช้ โอเค เพื่อนเรานี่เน็ตหลุดๆหรือเปล่าเนี่ย ทำไมแบบเห็นไอ้นี่นะคนนะ โอเค โอเลออนทำงานได้ละ ได้มา3คิวแล้วนะคนดูนะนี่ ไล่ล่ากันต่อ ไล่ล่ากันต่อ ไล่ล่ากันต่อนะทุกคน ถึงจัด ได้เคกับโถก้อนมาทุกคน ปืนหลักนะ พี่ให้นะแบบถนัดพวก AK นะทุกคนนะ เพราะว่ามันแรง นั่นแหละ ก็จะเห็นเล่น AK บ่อยนะคนดู สกาพวกสกลสกาไม่ค่อยได้จับนะทุกคน ไม่ใช่นะ เสียงมันดังอะทุกคน ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ แต่ต้องรหัสเก่าทุกคน เล่นสกาบ่อยมาก เพราะว่ารหัสนั้นไม่มี AK แรงๆนะ แต่รหัสนี้คือมี AK แรงนะทุกคนก็เล่นเลย เล่นยับๆไป เวลาน่าจะลงล่างกันนะ เอ๊ะ ตรงตู้มีคนอัพอยู่ ใช่ไหมเออ ตรงไหนอะ น่าจะอยู่ด้านหลังนะ ใช่ไหม น่าจะอยู่ด้านหลัง หรือเปล่าวะ อุ้ยยิงกันอยู่ตรงเพื่อนนี่หว่า โอ้โหหลายตัวด้วย วันนี้มันต้องเกมหน่อยแล้วทุกคนวันนี้มันต้องเกมหน่อยแล้วเออ ดาวไป มีอีกหรือเปล่า
Quadra kill.
มีอีกหรือเปล่า เว้ยทุกคนตรงนี้มีเก็บเสียง แต่ไม่มีพวกนี้ผมเลยเกาะไม่มีเกาะเลย เฮ้ยนี่ทุกคนมีเกาะอยู่ตรงนี้เกาะ2ไม่เกาะ3โอเค ของดีอยู่ทุกคน โอ้เรามาตอนเขาบวกเสร็จแล้วไงทุกคนน่าเสียดายมาก น่าเสียดายมากทุกคน มีอีกปะวะเห็นว่าตรงนี้มันมีนะทุกคนใช่ไหม มีหรือเปล่าไม่รู้แต่เนี่ยคือได้เก็บเสียงมานะ มีอะเปล่ามีอะเปล่าไม่น่ามี นี่นะทุกคนยิงไปเลย โดนนะทุกคน เจ็บละโอ้ยหนีได้วะทุกคน อุ้ยมีตัวขับรถมีกว่า โอ้ยเพื่อนขับรถลงไปเลยเหรอ เพื่อนนายใจกล้าไปเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเอาเลยเหรอ เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนนะเราต้องเข้าแล้วทุกคน เพื่อนเปิดจุดวะ มันเปิดจุดผมวะ เฮ้ยมันมีตัวลงรถมานั่นน่ะ ยิงไม่ได้เลยทุกคน อุ้ย อุ้ยโอ้โห มาไงเนี่ย เอาแล้วเพื่อนโดดลงแล้วเพื่อนหนึ่งโดดลงฮะ ช่วยหน่อยเพื่อน เจ็บแล้ว เจาะไอวอลเลยเออ ขึ้นมาขึ้นมา โอเคเพื่อนชุบนะทุกคน
ขอบคุณนะ
ความยาไปทุกคน โอ้โหประมาทไปหน่อยทุกคน นี่ไง
What? What the fuck?
มาจากไหนอีกเนี่ย มึงมาจากไหนอีกเนี่ย มาจากไหนอะ อุ้ยแล้วเบอร์3กับเบอร์4โอ้โหเล่นโคบ ไม่เข้ามาช่วยเลยให้เล่นโคบ เอ้ยเบอร์1ชุบตัวเองได้โอเค โหเดือดว่ะทุกคนตรงนี้เดือดว่ะ เบอร์4เข้าไปช่วยหน่อยก็ดีจริงๆเบอร์4เข้าหน่อยก็ดีนะทุกคนนะแต่มันไม่เข้าอ่ะ เข้าหน่อยก็ได้มั้งเพื่อนเล่นโคบอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะโคบ2คนเลยอะ แบบนี้ไม่ไหวทุกคนเจออย่างนี้ไม่ไหวเลย ยังไงต่อดีวะเนี่ยนั่นไงโคบอย่างเดียวแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยทุกคน ลงไปเออ
Dominating.
ไม่มียาด้วยไงประเด็นอะ ปั๊มยาก่อนต้องขอปั๊มยาก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งเข้ามานะขอปั๊มยาก่อนใจเย็นๆ อือหือ ไปเลยทุกคนโอ้โห ออกไปไงอ่ะโอ้โหเต็มเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โหโอ้โห แอบก่อนนะทุกคน ใครเข้ามาเดี๋ยวซัดเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหผมอยากไปทุกคน โอ้โหเจออย่างงี้ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย ขอตัวก่อนทุกคน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกัน เหลืออีก7คนทุกคนดู ตอนนี้ช่วยเพื่อนกันแล้วกันดูแต่เจ็บอะ เจ็บมากเลย ได้คนหนึ่งปะ โอ้ได้คนเดียวทุกคน โอ้ยเจ็บอะทุกคน เจ็บอะ เจ็บมากด้วยทุกคน โอ้โห นี่คือยาก็ไม่มี มียาไหมไม่มีด้วยอ่ะ สู้วงไหวไหมเนี่ยเรา ถ้าเข้าวงทันนี้ก็ดีนะทุกคน ไม่น่าทันโอ้โหวงโคตรแรงอ่ะ โหวงอย่างแรงเลยอ่ะ โอ้โหรถกระดาษดีใครจะไปอยู่วะ แรงเกินเข้าไม่ทันคนยาเราไม่มีอ่ะ หวังว่าเพื่อนจะไหวนะทุกคน ได้มา5คิว โหรถดีเท่าไหร่วะเนี่ยแรงจังเลย ฮะ เฮ้ย รถเยอะจัง โหเพื่อนอยู่ไม่ไหวแรงเกิน แรงจริงทุกคนแผ่นนี้แรงจริง แรงมากเลยวงฮะ โอ้แต่เดือดนะทุกคน ได้มากี่คิวเองทุกคนดูได้มา5คิวไม่แย่นะทุกคน ไม่แย่นะไม่แย่ โอเคเหลือ5แล้ว ยิงกันยับอะ โอ้โหโอ้โห เป็นไงเพื่อนเอาตั้งหน่อยเพื่อน แรงไม่พอนะทุกคน damage น้อยมากเลยM4 เฮ้ยมันเข้ามาแล้วได้ยินเสียงอยู่ เราก็อยู่ข้างล่าง เอ้ยเอาว่ะ โอเค หลังเข้าเพื่อนไม่ทันละเรียบร้อยจบไปอันดับที่3ที่3โอเคไม่เป็นไร แต่ไม่คิวบวก58โอเคดูบวก58นะ โอเคได้มา5คิวทุกคน ก็เอาเป็นว่าเพียงเท่านี้กันนะครับคนดูเป็นยังไงบ้างสำหรับชุดราชาโปของพี่ฮาชิมะเป็นไรคนดูเป็นไงได้มา5คิวนะคนดูก็ถือว่ามีพัฒนาการนะคนดูนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ฮาชิมะด้วยนะคนดูพี่ฮาชิมะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคนดูจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของพี่ฮาชิมะนะครับทุกคน